สี่สิบแปด โลกต้นแบบ ที่จริงในอดีตที่โลกของเธอก็เคยมีวิถีชีวิตเช่นเดียวกับคนที่นี่ สืบเนื่องมาจากมนุษย์กลุ่มแรกๆที่พวกเราพาไปอยู่ที่นั่น ไคลเอิญพูด พวกคุณพาไป หมายความว่ามนุษย์คู่แรก พวกคุณพาไปจากที่นี่งั้นหรือครับ ผมถาม ไม่ใช่แค่คู่เดียวอย่างที่เธอเข้าใจ พวกเราพาพวกเขาไปอยู่ที่นั่นจำนวนหลายคู่ เขาตอบ ถ้าอย่างนั้น ตำนานเกี่ยวกับมนุษย์คู่แรก คืออดัมกับเอวาก็ไม่ถูกต้องนะสิครับ ผมถาม ถูกสิ ทำไมถึงไม่ถูกล่ะ ก็มีมนุษย์กลุ่มอดัมกับเอวาอยู่จริงๆ เขาตอบ เรื่องการมีมนุษย์เพียงคู่เดียวไงครับ ผมถามต่อ ในพื้นที่ที่เขาไปอยู่ ก็มีแค่เขาคู่เดียวจริงๆ เพราะมนุษย์ในยุคเริ่มต้น ก็เริ่มมาจากแค่คู่เดียวในแต่ละพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่อื่นๆ ทวีปอื่นๆจะไม่มี การที่พื้นที่อื่นๆ ไม่ได้บันทึกไว้ ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี ส่วนที่มีการบันทึกไว้ เขาก็บันทึกแค่ในส่วนของเขา โลกมันออกจะกว้างใหญ่ไพศาล เขาอธิบาย แล้วตำนานเกี่ยวกับการสร้างโลกสร้างมนุษย์ของพระเจ้าที่ผมเคยรู้มา ก็ไม่ถูกต้องด้วยนะสิครับ ผมถาม ที่จริงมันถูกต้อง ตรงตามที่เธอเคยรู้มา เกือบจะทุกประการ แต่อาจจะมีเพียงบางสิ่งบางอย่าง ที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเท่านั้น เช่นในช่วงเริ่มต้นของการสร้างจักรวาล ดาวถึงร่าดวงนี้ เป็นเพียงระบบสุริยะจักรวาลเดียว ที่โคจรรอบแกนกลางของกาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งพระองค์ได้กำหนดให้มันมีสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศทุกอย่าง เหมือนกับที่เธอเห็นอยู่ในตอนนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โลกนี้จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่า โลกต้นแบบ ถึงแม้ว่าจะมีโลกที่สมบูรณ์แบบดำรงอยู่ที่ตำแหน่งแกนกลางของกาแล็กซีทางช้างเผือกแล้ว แต่มันก็ยังมีลักษณะการหมุนที่ไม่สมดุลอยู่ดี ภายหลังพระองค์จึงทรงสร้างระบบสุริยะจักรวาลที่เหมือนกันขึ้นมาอีกหนึ่งระบบ และนำไปติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งตรงกันข้าม เพื่อถ่วงดุลให้แกนกลางนี้มีความสมมาตร และเมื่อโลกด้านตรงข้ามมีความพร้อมที่จะมีมนุษย์ไปดำรงอยู่ พระองค์จึงให้เราพามนุษย์จำนวนหนึ่งไปอยู่ที่นั่น มนุษย์พวกแรกที่ไปอยู่มีความแตกต่างกันทางกายภาพ เพื่อให้เกิดความหลากหลาย คือ หนึ่ง คู่ที่มีผิวขาวผมสีทอง สอง คู่ที่มีผิวสีน้ำตาลแดง ผมสีดำ สาม คู่ที่มีผิวสีทอง เหลือง ผมสีดำ และสุดท้ายคือ สี่ คู่ที่มีผิวสีดำ ผมสีดำ เราได้นำไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม กระจายทั่วทั้งสี่มุมโลก คนเหล่านี้เราได้คัดสรรมาจากหนุ่มสาวแรกรุ่นที่สมัครใจ แต่โลกด้านตรงข้ามนี้ พระองค์ได้กำหนดให้เป็นโลกแห่งความไม่รู้ หรือเรียกอีกอย่างว่าโลกเสมือน ด้วยการกำหนดค่าโครงข่าย สนามแม่เหล็กไฟฟ้าให้ต่ำกว่าดาวโลกถึงร่ามาก เมื่อมีโครงข่ายสนามแม่เหล็กต่ำ ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นจึงมีความไม่รู้ หรือลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองเคยเป็น ลืมว่าแท้จริงแล้ว พวกเขาเคยเป็นใคร ลืมแผนการที่เคยวางร่วมกันมา ลืมสถานที่ที่เปรียบเสมือนบ้านเกิดของตัวเองเป็นต้น และตรงนี้นี่เองที่เป็นจุดสำคัญ เพราะเมื่อพวกเธอลืมทุกอย่าง จึงเท่ากับไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้แห่งจักรวาลได้อีกต่อไป เท่ากับเธอได้ตัดขาดจากความรู้สากลไปโดยปริยาย แสดงว่าพวกผมเคยรู้ แต่ปัจจุบันไม่รู้แล้วใช่ไหมครับ ช่วยอธิบายหลักการของมันหน่อยได้ไหมครับ ว่ากลไกมันเป็นอย่างไร ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แล้วสนามแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกนั้น เกี่ยวอะไรด้วยผมถาม ฉันจะอธิบายลักษณะทางกายภาพของสนามแม่เหล็กโลกก่อนนะ ฉันอยากให้เธอนึกภาพว่าสนามแม่เหล็กโลกนี้เป็นเหมือนฟองสบู่ขนาดใหญ่ที่ห่อหุ้มดาวโลกไว้ ลักษณะรูปร่างของมันก็จะแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเมื่อเกิดการปะทะจากปัจจัยภายนอก โครงข่ายแม่เหล็กโลกนี้แท้ที่จริงแล้วเป็นเหมือนสายใยโครงข่ายที่จะเชื่อมโยงกระแสจิตของมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนพื้นผิวโลกให้สามารถสื่อสารกับโครงข่ายสากลได้ ถ้าเรานับเฉพาะมนุษย์ปกติที่ไม่ได้มีพลังอำนาจจิตที่เข้มข้นเป็นพิเศษ เราสามารถวัดค่าความรู้ความเข้าใจในความเป็นจริงของมนุษย์ในโลกนั้นๆได้จากปริมาณการยกตัวขึ้นสูงของสนามแม่เหล็กโลกนี่แหละ โลกไหนยิ่งค่าความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กสูงมาก มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกใบนั้นก็ยิ่งมีความฉลาดมากขึ้น ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ดาวโลกไกอามีค่าความสูงของสนามแม่เหล็กโลกเพียงแค่ สามในสิบสองส่วนของดาวโลกถึงร่าเท่านั้น และที่เธอถามว่าสนามแม่เหล็กโลกนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับความฉลาด ฉันพอจะอธิบายได้ว่ากระแสความคิดของเธอนั้นต้องการสื่อเพื่อที่จะใช้เดินทางระหว่างที่มันกำลังสอดแสวงหาคำตอบ สนามแม่เหล็กโลกก็คือสื่อหรือตัวนำที่จะทำให้กระแสความคิดของเธอเดินทางได้ การที่โลกของเธอมีสนามแม่เหล็กโลกที่ต่ำจึงทำให้มันไม่สามารถไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายอื่นๆที่เป็นโครงข่ายสากลได้ ความรู้ที่มีหรือสามารถรับรู้ได้จึงเป็นความรู้ที่มีขอบเขตเฉพาะในโลกของเธอเท่านั้น ในคัมภีร์โบราณของพวกเธอได้มีการบันทึกไว้ว่าเมื่อเธออยู่ในโลกแห่งนี้ พวกเธอก็เหมือนถูกตัดขาดจากการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ซึ่งนั่นก็คือการไม่สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายสนามแม่เหล็กสากลได้นั่นเอง ปัจจัยเหล่านี้จะมีผลเฉพาะบุคคลที่เป็นมนุษย์ปกติทั่วไปเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นกรณีของมนุษย์ที่ได้รับการฝึกฝนแบบพิเศษ เขาจะมีกระแสความคิดที่เข้มข้นมากกว่า บุคคลเหล่านั้นถึงแม้จะไม่มีสนามแม่เหล็กช่วยเป็นสื่อกลาง แต่เขาก็สามารถส่งกระแสความคิดทะลุทะลวงเพื่อไปเชื่อมต่อกับโครงข่ายสนามแม่เหล็กสากลได้ แล้วค่าความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กโลกนี้มาจากไหนครับ ผมถาม ถามเองแล้วก็ลองตอบด้วยตัวเองดูบ้าง ไคลเอินเปลี่ยนสถานภาพของผมจากผู้ถามมาเป็นผู้ตอบ เออ ผมคิดสักพัก ปฏิกิริยาการระเบิดที่แกนโลกใช่ไหมครับ ผมตอบจากความคิดที่แวบขึ้นมา เก่งมาก แสดงว่าเธอเริ่มใช้กลไกการเข้าถึงความรู้สากลได้บ้างแล้ว เขากล่าวชมเชย